สี่ สาม สอง หนึ่ง ก็จะมีสัญญาณ
นะครับ check mark ก่อนเลยนะครับ check mark ก่อนเลยนะครับ
โอ้ยยืนตรงนี้แล้วจะปล่อยตัวกันตรงนี้ เดี๋ยวเราบอกกฎกติกาก่อน เอาละค่ะนะคะ ในช่วงของพิธีการเนี่ยเราก็จะมีการชี้แจงในเรื่องของวัตถุประสงค์ต่างๆ ในการจัดวิ่งในครั้งนี้ด้วยนะคะ
Ladies and gentlemen, as you know that we're working really hard for this event happens. And
ปิโตรเลียมจำกัด ธนาคารกรุงไทยสาขาสงขลา และบริษัทแบรนด์เอโฟเชิญคุณวันชัยปริญญาสิรินายกเทศมนตรีนครสงขลาให้กับน้องๆนะคะในเขตเทศบาลนะคะโรงเรียนนคร เขตนะคะ โอ้โห ไปแล้วคุณเอสขอบคุณนะคะผู้ใหญ่ใจดีของเราทุกท่านด้วยนะคะ วิ่ง สี่ กิโลนะ fun run ของเราวันนี้นะคะ
ไปค่ะไปค่ะ หมดยัง ไปเลยค่ะ